สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่องรัญญ่าวาไรตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาต่อ EP 2 นะคะ ที่เมื่อวานเล่าเรื่องประสบการณ์การแชทกับฝรั่งตั้งแต่สมัยยังเข้าเว็บเดทหาคู่นะคะเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ แต่ว่า มันจะมีบางเรื่องที่มันจะอยู่ในความทรงจำเรานะคะ เป็นเรื่องตลก เป็นเรื่องประทับใจ เป็นเรื่องที่แบบ ลืมไม่ได้นะคะ คิดขึ้นมาทีไรก็หัวเราะทุกทีอะไรประมาณนั้นนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะรันจะมาทำคลิปนี้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไอเดียนะคะ ให้สาวๆที่กำลังเข้าเว็บหาคู่เนี่ย เอาไป ปรับใช้นะคะ จะได้รู้ว่าสิ่งแบบนี้มันมีอยู่จริง แล้วเราควรจะ ตัดสินใจอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราแบบนี้ประมาณนั้นนะคะ ค่ะวันนี้ก็เราจะมาเล่ามันจะมีอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่รันเคย เข้าเว็บเดท แล้วเจอกันนะคะ แล้วทีนี้ คนเนี้ยเขาเป็นคนเยอรมันแล้วทีนี้แล้วเป็นคนที่แบบ สูงมากคนนี้สูงมาก ทีนี้เขาก็ มาที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็มานัดเดท เรา ถามว่าจริงๆรันเป็นคนขี้เกรงใจคนนะแต่ว่าเขามาหาเราเขาก็นัดไปทานข้าวเหมือนกันทีนี้นัดทานข้าวรันไม่ไปคนเดียว รันก็เอาเพื่อนไปด้วยค่ะเอาเพื่อนไปด้วยบอกแกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย ทีนี้เราจะสังเกตนะคะ คนไหนที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หรือคนไหนที่เราดูแล้ว แค่โอเคนะคะ เราจะรู้สึกว่า เราไม่อยากไปคนเดียว <laughs> อันนี้เป็นรันนะคนอื่นไม่รู้นะคะ แต่รันบอกนะคะว่า ถ้าตามความเป็นจริงแล้วอ่ะ ไปคนเดียวดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรเราก็เลือกร้านไปที่แบบมันนะคะไม่อันตรายกับเราอย่าไป ที่ห้องเขานะคะ นัดไปเจอข้างนอกร้านอาหารร้านกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้วันนั้นเรานัดกันไปเจอที่ร้าน มันจะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ มันมีเพลง มันมีแบบเพลงเพื่อชีวิตให้ฟังด้วยอะไรเงี้ยค่ะเป็นเล่นเพลงสดนะคะ ก็ไปกันที่นั่น แล้วก็พาเพื่อนไปด้วย ก็เขาก็ดีนะคะเขาก็ต้อนรับเพื่อนเราแบบว่าสั่งอะไรกินกันแบบสนุกสนานเลยนะคะ เพื่อนก็โอ้โหสั่งเต็มที่ <laughs> ไปกินกันนะคะ แล้วสิ่งที่ มันอยู่ใน mindset เรา <laughs> คือ จำไม่ได้ไหมคะ คลิปที่แล้วเราบอกเราเจอผู้ชายแบบมีกลิ่นปากแรงมาก คนนี้เหมือนกันค่ะ คนนี้เขาใส่น้ำหอมแบบหอมมากเลยนะคะ เขาแบบ เป็นผู้ชายดูแบบสะอาดอะ แต่ว่าเวลาเขานั่งใกล้ๆเรานะคะ เราจะนั่งเป็นเก้าอี้เดียวกันอย่างเงี้ยเป็นฝั่งเดียวกันแล้วเพื่อนนั่งฝั่งตรงข้าม แล้วเวลาพูดอะไรเงี้ยเพลงมันดังเขาก็แบบพูดมาพูดกระซิบข้างหูเราเหมือนกับมาใกล้ๆเราแล้วก็มาพูด โอ้โห คนนี้ก็เหมือนกันค่ะ กลิ่นปากแรงมาก แรงมากจนแบบ กลบกลิ่นน้ำหอมตัวเองหมดเลย ถ้านั่งไกลนะคะ เราก็จะได้กลิ่นน้ำหอมเขาใช่ไหมแต่ว่าเวลาเขามาพูดใกล้ๆโอ้โห กลิ่นปากมีเหมือนกันค่ะกลิ่นปากแบบแรงแรงมากเหมือนกัน แต่ก็ไม่เท่ากับคนแรกนะคะ <laughs> กระต่าย ไม่ใช่กระต่ายค่ะ น้องกระรอก จ๊ะอีลูกบ่าว น้องกระรอกตัวสีดำ แล้วนะคะก็ เราก็ไปกระซิบเพื่อนค่ะ ไปกระซิบเพื่อนบอก แกตาคนนี้ทำไมปากเหม็นจังวะ เขาบอกแกทำไมตาคนนี้ปากเหม็นจังวะแกบอกเออจริงว่ะฉันก็ยังได้กลิ่นเลยเนี่ยนั่งตรงนี้ ก็กระซิบกระซาบกับเพื่อนบอกว่าปากเหม็นบอกผู้ชายคนนี้ปากเหม็นมีกลิ่นอีกกลิ่นปากอีกค่ะ ทีนี้นะคะ คนนี้มันพิเศษตรงที่พอเขากลับไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่า เขา ประทับใจเรามากเขาชอบเรามากเลยเขาอยากจะ ส่งเงินให้เรา ขอเลขบัญชีได้ไหมขอ โน่นขอนี่แบบเพื่อจะให้ที่อยู่ชื่อขอเบอร์โทรขออะไรเงี้ย ทีนี้ความที่เรา ใจเรามันบอกอยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่สเปคของเรา ไม่ใช่คนที่เราชอบจริงๆแล้วเราก็จะไม่หลอกเขา แต่เราไม่ได้บอกเขานะว่าตอนที่เขามาหาเรามาทานข้าวไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่นี่เขา เราไม่ได้บอกเขานะว่าฉันไม่ได้ชอบเธอแต่ด้วยความที่เราเกรงใจเขานั่นแหละแต่ว่า เวลาเขากลับไปแล้วเรามีความกล้ามากขึ้นที่จะบอกเขาเพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่าเขามีความหวังกับเราค่ะเขามีความหวังรันก็เลยบอกเขาว่า ขอบคุณมากนะที่คิดถึงฉันที่อยากจะช่วยเหลือให้เงินฉัน แต่ ฉันไม่ขอรับเงินรันพูดอย่างนี้นะคะฉันไม่ขอรับเงินเพราะรันรู้อยู่แล้วว่า ถ้ารันรับเงินเขานะคะเขาจะมีความหวัง เขามีความหวังในตัวเราทันทีเหมือนกับว่าเราก็ชอบเขา ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาให้เงินเราแสดงว่าเขาก็หวังอะไรบางอย่างจำไว้เลยนะคะทุกคนถ้าฝรั่งมาให้เงินเราเนี่ยแสดงว่าเขามีความหวังอะไรบางอย่างด้วยความหวังที่ว่าจะให้เรารักเขาตอบชอบเขาตอบหรือว่าทำคะแนนเพื่อจะให้เราชอบเขามากขึ้นหรือเพื่อ เหตุผลอะไรบางอย่างหรือว่าเหตุผลอะไร แล้วแต่นะคะทุกคนการให้เนี่ย มันก็มีความหวังกันทั้งนั้นว่าเขาจะได้สิ่งตอบแทนอะไรนะคะบางคนก็ แบบอยากได้สิ่งตอบแทนที่ดีแบบเช่นอยากให้เขารักฉันตอบอยากให้เขาประทับใจในตัวฉันฉันให้เขาก็คือหวังทั้งนั้นแหละค่ะคนให้เนี่ยมันต้องหวังผลตอบแทนทั้งนั้นแหละ ทีนี้มันจะขึ้นอยู่ว่าหวังอะไรนะคะทีนี้คนนี้เขาหวังเพื่อจะให้ แบบสร้างความประทับใจให้เราชอบเขาเพราะว่าเราดูออกเลยเขาชอบเรา เขาชอบเราแล้วก็อยากจะสานความสัมพันธ์เป็นแฟนถึงขั้นแต่งงานแล้วก็ระหว่างเขากลับไปแล้วเขาก็ถามหลายครั้งมากนะคะเรื่องจะอยากจะโอนเงินให้บอกเลยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แต่ถามว่า เงินอยากได้ไหมอยากได้มากค่ะแต่ว่ารันรู้สึกว่าถ้าเราไปเอาของเขาแล้วเขามาส่งให้เราทุกเดือนเขาต้องหวังแน่นอนแล้วอยู่ๆเกิดวันหนึ่งเราไปบอกความจริงเขาว่าเราไม่ได้รักเขาเราไม่ได้เขาจะมองเราไม่ดีเลยเขาอาจจะมองเราไม่ดีไปเลยก็ได้ใช่ไหมคะมันก็เลยพูดกับเขาตรงๆว่า เราเป็นเพื่อนกันได้นะแต่ว่าฉันไม่ขอรับเงินเธอเพราะว่าฉันคิดว่าถ้าเธอให้ฉันแล้วเธอก็ต้องมีหวังในตัวฉัน แต่ว่าฉันไม่ได้รู้สึกกับเธอเหมือนเป็นแฟนกันฉันขอ รักเธอแค่เพื่อนนะ อ้าวเราบอกเขาไปตรงๆอย่างนี้เลยค่ะแล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าไม่เชื่อหูตัวเองว่าเราจะพูดแบบนั้นใช่ไหมเขาก็เลยพยายามต่อไปค่ะก็ถามต่อไปทุกครั้งก็ยังถามอีก แล้วทีนี้ ถามไม่ถามเปล่าถามที่อยู่ถามอะไรเงี้ยทีนี้เขาบอกว่างั้นขอที่อยู่ได้ไหมฉันอยากจะของที่ เธอชอบเขารู้นะตอนคุยกันรันเคยบอกว่าจะชอบน้ำหอมใช่ไหมคะจะส่งน้ำหอมมาให้เขาบอกถ้าส่งน้ำหอมเนี่ยรันก็คิดว่าแค่น้ำหอมนะเป็นสิ่งที่รันชอบ มันไม่ใช่เงินเราคิดแบบนี้นะคะเมื่อก่อน เขาก็อยากจะส่งของให้แค่น้ำหอมแต่จริงๆเราก็รู้แหละว่าเขาหวังแต่เราเป็นคนที่แบบชอบน้ำหอมมาก ทีนี้เขาก็ ส่งน้ำหอมมาให้ค่ะส่งน้ำหอมมาให้เสร็จแล้วนะคะเขาก็บอกกับรันว่า ฉันอยากจะให้เธอมาที่เยอรมนีเธอมาหาฉันได้ไหมมาเที่ยวเดี๋ยวฉันพาเที่ยวนู่นนี่นั่นเอาให้ดูห้องของเธอมาเธอจะมาพักห้องนี้ห้องนั้นฉันมีบ้านอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น โอ้โหเหมือนเขาฝันแบบใหญ่เลยนะคะแต่ทีนี้ สิ่งที่รันบอกไปแล้วว่ารันขอคบแค่เพื่อนเขาไม่ ไอ้นี่ค่ะเขายังพยายามต่อไปค่ะเขาอยากให้รันไป เยอรมนีแล้วเขาจะอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นวางแผน คือเขาจะบอกทุกอย่างบอกลูกสาวเขาอย่างง้นอย่างนี้คือเขาไม่ฟังที่รันพูดอะไรขอคบแค่เพื่อนนะคะเขาจะแบบจะคบเราเป็นแฟนอย่างเดียวเลยสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วรันก็เลยพูดกับเขาตรงๆว่า รัน ไม่ได้คิดกับเขา แบบถึงขั้นแต่งงานนะฉันพูดจริงๆฉันซีเรียสนะว่าฉันไม่ได้รู้สึกกับเธอแบบแค่เพื่อนเธอไม่ต้องพยายามหรอกเดี๋ยวฉันถ้าเกิดว่าเธออยากมีแฟนจริงๆอ่ะเดี๋ยว ฉันติดต่อเพื่อนให้ก็ได้ฉันมีเพื่อนที่แบบโสดเธอลองคุยไหมล่ะอะไรเงี้ยเราก็พยายามพูดแบบเบี่ยงเบนไม่ให้เขาคุยกับเพื่อนเรา ทีนี้ ทำไปทำมาค่ะ จนถึงรันก็แนะนำเพื่อนให้เขา คุยไปคุยมาเขาก็ไม่ชอบเพื่อนรันค่ะเขาก็ไม่ชอบ เพื่อนรันสรุปแล้ว รันก็เงียบไปเลยเขาก็เงียบไปเลยเงียบไปพักหนึ่งอะเงียบไปนาน จนมาเขาติดต่อมาอีกมาเจอรันใน Facebook นะคะตอนที่รันมาทำช่อง YouTube แล้ว แล้วตอนนั้นรันช่วยสาวๆหาแฟนใช่ไหม รันช่วยสาวๆหาแฟนแล้ว รันก็ เขาก็เข้ามาคุยรันก็ถามโน่นถามนี่เธอเป็นยังไงบ้างเธอแต่งงานหรือยังอย่างโน้นอย่างนี้ อ้าวสรุปแล้วฉันถามแล้วเธอมีแฟนหรือยังแต่งงานหรือยังเขาบอกว่ายัง ยังแล้วรันก็เลยบอกว่าอ้าวเธอจะให้ฉันแนะนำเพื่อนให้ฉันไหมล่ะฉันรู้จักมีเพื่อนในกลุ่มฉันเยอะแยะเลยที่เขายังอยากได้แฟนคนดีๆอย่างเธออ่ะ เขาก็เลยตกลงค่ะเขาเลยตกลงรันก็เลยแนะนำน้องคนหนึ่งให้เขาคุยกันสรุปแล้วนะคะ เขาคุยกันสรุปเขาไปไม่ถึงฝั่งสองคนนั้นเขาไปไม่ถึงฝั่งไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะคะด้วยเหตุผลว่าแสดงว่าคุยแล้วดูท่าทางกับเขาไม่ได้ชอบเขาแบบไม่ได้ชอบเหมือนไม่ใช่สเปคเขาประมาณนั้นนะคะ สรุปแล้วเขาก็ยังไม่ได้แฟนนะคะแล้วตอนนี้ก็ หายไปเลยค่ะ หายไปเลยแล้วก็ยังไม่ได้ติดต่ออีกเลยนะคะจนวันนี้นะคะคือสรุปแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะสอนให้ เรารู้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ชายให้อะไรเราเนี่ยเขาหวังทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้น เราต้อง ถ้าเราไม่ชอบเขาจริงๆเราอย่าไปหลอกเขาเราอย่าไป เอาของเขาคือ เหมือนกับว่าเขาก็หวังแล้วเขาให้เรารับเขาก็ให้เรื่อยให้เรื่อยท้ายเขามารู้ว่าเราไม่ได้ชอบเขาจริงเขาจะคิดว่าเราหลอกเขานะคะเพราะฉะนั้นรันไม่เคยที่จะมีในหัวสมองว่าจะหลอกใครนะคะถ้ารันไม่ได้รักเขาไม่ได้ชอบเขาเราบอกตรงๆค่ะไปบอกไว้ด้วยจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็นั่นแหละบอกเขาตรงๆบอกเขาตรงๆไปเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่สอนให้รู้นะคะในเรื่องนี้ก็คือ ความที่เราซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะซื่อสัตย์กับตัวเองไม่หลอกตัวเองไม่โลภหวังจะได้เงินเขาเนี่ย สรุปแล้วถ้าเราหวังได้แค่เงินเขาให้มัน จริงๆเราไม่ได้ชอบเขาจริงๆแล้วเป็นไงสรุปถ้าเกิดวันหนึ่งคุณไปอยู่กับเขาจริงๆ คุณไม่ได้ชอบเขาจริงๆคุณจะไม่มีความสุขที่แท้จริงจะบอกให้ คุณไม่มีความสุขที่แท้จริงค่ะเพราะฉะนั้นรันมานั่งนึกถึงย้อนกลับไปนะคะตอนนี้ เราก็รู้สึกว่าตัวฉันก็ ภูมิใจในตัวเองนะที่เราไม่ได้เรื่องหลอกเรื่องฝรั่งมาชอบแล้วก็มีโอกาสที่จะหลอกนะคะรันมีเยอะมากประสบการณ์เนี้ยเดี๋ยวรันมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะแล้วก็จะมีอีกหลายคนฝรั่งที่เข้ามาเพื่อจะมาให้เงินรันแต่รันไม่ได้ชอบนะคะเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะค่ะวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่ากันแค่นี้ค่ะแล้วมาเจอกัน EP ต่อไปนะคะจะมาเล่ามีอีกเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะคะสวัสดีค่ะ